สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sarun_running นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูวุ้นเส้นผัดไข่หรือว่าไข่ผัดวุ้นเส้นนั่นเองนะคะเชื่อว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากๆแบบว่าหลายๆคนก็สามารถทำกินกันได้มาเริ่มทำวุ้นเส้นผัดไข่ อันดับแรกนะคะเราใช้วุ้นเส้นของ ต้นสนนะคะ เราจะเอาวุ้นเส้นเนี่ยแช่น้ำไว้ 15 นาทีเพื่อแบบว่า ให้วุ้นเส้นนะคะ มันเหนียวแล้วก็มันไม่สุกมากเกินไปเวลาเอามาผัดเนี้ยมันจะได้ไม่แฉะ เราจะต้องแกะวุ้นเส้นออกมาแช่น้ำ ก็คือนี่ แช่น้ำอุณหภูมิห้องเลยนะคะ ปกติเลยแบบว่า ไม่ต้องเอาไปต้มหรืออะไรก่อนเดี๋ยวเราจะรอทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วไปเตรียมกระทะกันนะคะ หลังจากที่เราแช่วุ้นเส้นอันนี้นะคะ 15 นาทีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอามาแยกน้ำอะไรให้เสร็จก่อนแล้วก็สะเด็ดน้ำออกแล้วจะเอาไข่ลงไปทอดนะคะ ต่อไปเราจะมาเปิดกระทะไฟฟ้านะคะ รอให้มันเดือดแล้วเราก็จะ ตอกไข่ลงไป2ฟอง มารอกระทะเดือดกันค่ะ น้ำมันเริ่มเดือดแล้วนะคะ คือควันแบบว่าควันเริ่มขึ้นแล้ว มาเราจะมาตอกไข่ลงไป คือมันอาจจะทุลักทุเลหน่อย แต่ว่า เห็นไหมนะ โอ้ my god โอ๊ยน้ำมันกระเด็น เดี๋ยวนะคะ ช่วย เดี๋ยวเราก็จะมาโคเลโคเลไข่ให้เข้ากัน จะมายีไข่นะคะ อุ้ย ไข่มันเกาะกันน่ะ มีไข่แค่นี้เดี๋ยวเอาไข่ไปพักนะคะ ก็คือเราต้องเอาไข่มาพักไว้ในนี้ก่อนเดี๋ยวไข่ไหม้แล้วต่อไปนะคะ จะวุ้นเส้นหยิบลงไปอุ้ย What the hell เอาไข่ลงไปนิดนึงก่อนเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันพุบพับพุบพับ โอ้ไม่ โอเคค่ะ ครัวแบบครัวบันเทิงเลยอันนี้อุ้ยครัวเละไปหมดแล้ว ต้องใส่อะไรบ้างอ่ะ จำได้แล้วเราใส่น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายลงไปนะคะ เพื่อให้มันมีกลมกล่อมหน่อย ใส่ไปหน่อยนึงแล้วก็จะใส่ผงวิเศษ ก็คือใส่มาอย่างนี้เลย โรย ไม่รู้อร่อยไหมนี่สูตรมั่วหมดเลยตอนนี้ เฮ้ยทุกคนมุมนี้แล้วสีสวยเห็นไหม ได้แล้วค่ะเมนูใหม่ คือตอนต้นคลิปที่บอกว่าเมนูทำง่ายๆนี่ขอตัดข้ามไปเลยนะคะ ก็จะคลุกเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ทาดา อันนี้ก็ได้กิน อันนี้ก็คือ ก็ออกมาดูดีเหมือนกันนะคะเนี่ยอันเนี้ย นี่ ต้องลองทำเมนูนี้บ่อยๆแล้วเดี๋ยวมาแก้ตัวครั้งหน้าละกัน ก็คือลาลาจริง ก็คือแบบครัวรันรันนิ่งรันนิ่งของจริงอันเนี้ยหนีออกจากครัวเลยไม่ทำต่อแล้วได้ไหม ว้าว ตักใส่จานนะคะ ก็คือคิดไว้ว่าจะทำกิน2มื้อ คิดว่าอีกมื้อนึงจะมาทำต่อ แต่ว่า สงสัยช่วงบ่ายต้องเปลี่ยนเมนูกินแล้วแหละ นี่ ทุกคนเดี๋ยวไปจัดจานให้ดูน่ากินก่อน ทาดา เสร็จไปแล้วนะคะกับเมนูไข่อบวุ้นเส้น เอ้ย ไข่ผัดวุ้นเส้นนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรันรันนิ่ง EP ต่อไปด้วยนะคะ จะปิดจบคลิปด้วยการมาชิมดูนะคะว่ารสชาติมันอร่อยไหม ไปดู ก็คือจะมาอธิบายรสชาติ ก็คือวุ้นเส้นที่แช่น้ำเปล่า น้ำอุณหภูมิห้อง 15 นาทีนะคะ มีความเหนียวเคี้ยวแบบเคี้ยวไม่ค่อยขาด แต่ว่ามันกลมกล่อมมันแบบเหมาะกับไข่อันนี้มาก แต่ว่าปกติที่เห็นในคลิปอะค่ะ คือไข่เขามันจะเคลือบเส้นไปเลย แต่ว่าคือเราลงไปแล้ว เราอะทิ้งไว้นานมาก คือปกติเขาลงเขาจะคนๆๆให้ไข่มันแตกตัว อันนี้ไข่ติดกันเป็นก้อนเลย แต่ว่ามันเข้ากันนะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน